Student สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เราเนี่ยเรียนเรื่องของ meals ใช่ไหมคะ หรือว่า food นั่นเองเรื่องของอาหารเนาะอ่ะทีนี้นะคะเราได้ทำไปแล้วเนาะ activity book ในหน้า สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ หน้า สี่สิบแปด ของเราเนาะพอหน้า สี่สิบแปด นะคะ เราได้เขียนคำศัพท์ทั้งหมดไปแล้วใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็น rice นะ pea fish cereal carrot แล้วก็ toast ใช่ไหมคะอ่าพอทีนี้นักเรียนเขียนคำศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะให้นักเรียนทุกคนเปิด activity books ไปที่หน้า สี่สิบเก้า นะคะ สี่สิบเก้า พอนักเรียนเปิดหน้า สี่สิบเก้า แล้วนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำการ listen and stick ใช่ไหมคะ แต่ข้างล่างเราทำไปแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นข้างบนนะคะ วันนี้นะคะ รูปภาพแรกเลยอ่านักเรียนดูรูปภาพแรก รูปภาพแรกที่คุณหญิงให้นักเรียนเนี่ยนำสติกเกอร์มาติดเนี่ยสติกเกอร์อยู่ทางด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ รูปภาพที่ที่หนึ่งนะคะ เป็นรูปภาพของ cereal แล้วก็ toast นะคะอ่านักเรียนเอามาติดเลยนะคะ number one ตามรูปภาพที่คุณหญิงโชว์เลยนะ ต่อไป number two number two เป็น rice กับ fish นะคะ เป็น rice กับ fish นะคะ เป็นปลาและก็เป็นข้าวนะคะ อยู่ในจาน อ่า ต่อไปนะคะเป็น meat นะคะกับ potato นั่นเองนะคะ นักเรียนเอาไปติดเลยนะคะ รูปภาพที่ สาม ต่อไปรูปภาพที่ สี่ คือ sausage and carrot นั่นเองนะคะ เป็นรูปภาพของไส้กรอกแล้วก็แครอทอ่า นะคะ ส่วนรูปภาพสุดท้ายนะคะ รูปภาพที่ ห้า คือ sausage กับ pea นั่นเองนะคะ คือถั่วใช่ไหมคะ กับไส้กรอกนั่นเอง อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ พอนักเรียนทำติดสติกเกอร์หน้า สี่สิบเก้า แล้วนะคะ ตอนนี้นักเรียนเปิดหน้าต่อไปเลย หน้าต่อไปนะคะ ก็คือหน้า ห้าสิบ ใช่ไหมคะ อ่า ห้าสิบ หน้า ห้าสิบ นะ ต่อไปนี้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูเด็กแต่ละคนใช่ไหมคะ มีเด็กคนที่ หนึ่ง เด็กคนที่ สอง เด็กคนที่ สาม และเด็กคนที่ สี่ ใช่ไหม ตอนนี้นะคะ หน้าของเด็กผู้หญิงคนแรกนะคะ ยิ้มรู้สึก happy ใช่ไหมคะ แสดงว่าถ้าเป็นอาหารนะคะ เป็นอาหารที่เราชอบ เราจะบอกว่าฉันชอบกินปลาใช่ไหม ฉันชอบ potato หรือฉันชอบข้าวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนบอกว่านักเรียนชอบ เวลาที่นักเรียนบอกว่านักเรียนชอบ นักเรียนจะบอกว่า I like นั่นเองนะคะ ซึ่ง like แปลว่าชอบใช่ไหมคะ I like ก็แปลว่าฉันชอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนดูเด็กแต่ละคนนะคะมีความชอบและความไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นรูปภาพที่หนึ่งเขาจะบอกนักเรียนว่าอะไรคะ I like potato ใช่ไหม หน้าเขาก็เลยเป็นไงคะ มีความสุข ต่อไปเด็กผู้ชายคนที่สอง ครูหนิงให้หน้าบึ้ง แสดงว่าเขา I like หรือ I don't like คะอ่ารูปภาพที่สอง I don't like bean ใช่ไหมคะอ่าฉันไม่ชอบกินถั่วเลย ต่อไปเด็กผู้หญิงคนที่สามยิ้มหวานเชียว แสดงว่า I like carrot อ่า I like carrot เป็นไงคะ ชอบไหมอ่าชอบกินแครอท ส่วนเด็กผู้ชายคนสุดท้ายเสื้อสีแดงทำหน้าบึ้งเชียว แสดงว่า I like หรือ I don't like คะอ่า I don't like sausage I don't like sausage นะคะ เขาไม่ชอบกินไส้กรอกเลยนั่นเอง อ่า ทันไหมเอ่ย อ่า วันนี้นะคะ like กับ don't like นะคะ นักเรียนต้องอ่าเอาไปเขียนในสมุดเนี่ยใช่ไหมอ่ะ อีกหนึ่งหน้านะคะ ก่อนที่เรานะคะจะไปเขียนอีกหนึ่งหน้า เราจะมาดูข้างล่างกันก่อนนะคะ นักเรียนเห็นไหมเด็กผู้หญิงคนนี้เราแทนเด็กผู้หญิงเขาผู้หญิงว่า she นะคะ S H E she แปลว่าเขาผู้หญิง ช่องแรกคือ likes ที่แปลว่าชอบ ต่อไปคือ doesn't like คือไม่ชอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นดูจากรูปภาพที่หนึ่งแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นไงคะ likes หรือ don't like อ่าถูกต้องทำการ circle ได้เลยค่ะ circle คือวงกลมนะคะ วงกลมไปได้เลยว่า she likes fish นั่นเอง ต่อไปรูปภาพที่สองนะคะ รูปภาพที่สองเขาบอกว่า he like หรือ doesn't like cereal คะ โอ้โห ทำหน้า ทำหน้าเป็นไง ชอบหรือไม่ชอบ อ่า ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง doesn't like นะคะ เขาผู้ชายไม่ชอบกินซีเรียลเลย อืม ต่อไปมาถึงเด็กผู้หญิงคนที่สาม พอเห็น meat นะคะ พอเห็นเนื้อแล้วเป็นยังไงคะ like หรือ doesn't like she doesn't like meat นั่นเองนะคะ ไม่ชอบกินเนื้อเลย และสุดท้าย he likes หรือ doesn't like peas คะอ่า he likes peas นั่นเอง โอเคไหมคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ครูหนิงจะให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมา อ่า หยิบสมุดขึ้นมาพร้อมกับเขียนวันที่เลย อ่า เราจะทำการเขียนวันที่กันนะคะ What day is today? วันนี้คือวันอะไรคะ อ่า วันพฤหัสบดีใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ อ่า ภาษาอังกฤษว่า Thursday อ่า นักเรียนเขียน อ่า อะไรนะ วันที่ก่อน T H เดี๋ยวนะคะ อืม อ่ะ ลบก่อน เอาใหม่ อ่ะ เอาใหม่นะ อ่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะ อ่ะ เอาใหม่ T H U R S D A Y Thursday ใช่ไหมคะ วันที่สี่ นะคะ เดือนพฤศจิกาเราเรียกว่า November อ่า เขียนให้สวยนะ two thousand twenty first นะคะ อ่ะ สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเอง อ่ะ พอเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่เราเรียนก็คือ like กับ don't like ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคแรกที่นักเรียนต้องเขียนคือ I like นั่นเอง I like ที่แปลว่าฉันชอบ ฉันชอบแล้วตามด้วยอาหารหนึ่งสิ่ง อ่า แล้วก็เขียนความหมายด้วยว่าฉันชอบ อ่า อย่างเช่นนะคะ นี่คือตัวอย่างนะ แต่นักเรียนอาจจะเปลี่ยนไปไหมคะ ไม่ต้องเหมือนของคุณหญิงนะ อ่า คุณหญิงชอบ อืม คุณหญิงชอบกินปลา คุณหญิงจะบอกว่า I like fish เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ I like fish แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่าฉันชอบปลานั่นเอง อ่า แล้วก็ทำการ draw picture นั่นเอง วาดรูปปลาลงไป อ่า นี่คืออาหารที่ฉันชอบ ต่อไปมีสิ่งที่ชอบก็ต้องมีสิ่งที่ไม่ชอบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พอ I like fish ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะมาเขียนประโยคอาหารที่ฉันไม่ชอบกัน แทนฉันว่า I นะคะ ไม่ชอบก็คือ don't like นั่นเองนะคะ ฉันไม่ชอบ อ่ะ นักเรียนไม่ชอบอะไรล่ะ เลือกมาหนึ่งอย่างนะคะ ในหนังสือที่เราได้เรียนไปแล้ว คุณหนิงไม่ชอบกินถั่ว คุณหนิงก็จะบอกว่า I don't like P นั่นเอง อ่า แปลเป็นภาษา เออ แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ฉันไม่ชอบถั่วนั่นเอง อ่า เสร็จแล้วคนนี้ก็วาดถั่ว ถั่วเป็นเม็ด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 อยู่ในจานก็ได้ หรืออยู่ในตะกร้าก็ได้ เสร็จแล้วนะคะทำการ color the picture แล้วฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านประโยคของตัวเอง ฉันชอบ I like ถ้าฉันไม่ชอบก็คือ I don't like นั่นเอง โอเค วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งมาในไลน์คุณหนิงด้วย ค่ะ สำหรับวันนี้ see you again next time goodbye.